เห็ดปลวกแดงพี่น้อง เห็ดปลวกแดงขาว โอ้ย ดิ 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 สวัสดีครับ พบพ้อกับเฮานะครับ ช่องหลงป่า channel คือเก่า วันนี้ก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง นี่ มาฮอดป่าแล้ว นี่ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ สิได้น้อยได้หลาย หมานส่ำใด ไปเลยครับ เห็ดปลวกดอกงามพี่น้อง นี่ มีเห็ดไข่พร้อม ดอกหนึ่ง โอ้ย แมงมุมก็หลาย ดอกงามนะเห็ดปลวก ได้ละ ขามัน นี่ พี่น้องเอ้ย งามคักเนาะ เห็ดไข่พี่น้อง ดอกงามครับ นี่ มีจุ่มมันพร้อม อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ จะเป็นสามดอกงามๆเลยครับ มาครับพี่น้อง นี่ ไข่ดอกงามๆเลยครับ นี่ไข่ดอกสวยครับ นี่ ดอกงามพี่น้อง มีอีกทั้งข้างนี่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ ใกล้ๆกันเนาะ หั่นน่ะ สามดอกทั้งเบิด เห็นบ่ สีคล้ายๆกัน อยู่ใกล้ๆกันเลย ดอกแข็งงามดี ดอกบ่ปานใด ถืกกินแน่ นะ พี่น้องเบิ่ง เห็ดแดง สะออนบ่ แต่ผมบ่เอาดอก มันขิวพี่น้อง เบิ่ง อี กินได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็จะออกขิวๆนะ มีไปทางพุ้นอีกหลายเติบอยู่ เห็ดอันนี้มันมักออกนำกัน นี่ มันขิวต้นยางนานี่ นี่ ต้นไม้นี่ นี่ มันขิวคือกันเลย คือต้นยางนาเลย บ่ได้เก็บเอา นี่ครับ เห็ดไค ดอกงามเลย กำลังจูมพี่น้องเอ้ย อีกดอกหนึ่งครับ นี่ เห็ดถ่านออกหลายเด้อพี่น้อง ก็มี แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บนะ เก็บเห็ดไคก่อนเฮา อีกดอกหนึ่งครับ จูมอยู่ แต่ว่าถืกกินไปแล้วล่ะ มีอีกดอกหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งครับ มันออกหลาย เห็ดไคก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหกนะ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายทีเดียว ต้องถ่ายเรื่อยๆ นี่พี่น้อง ผมย่างผ่านมาหั้นบ่เห็นเห็ดไค มีอีกดอกหนึ่งเด้ อยู่ทางข้างพุ้น แนมไปเห็นล่ะ นี่พี่น้อง ยืนหาอยู่บักโดน หลงหม่องพี่น้อง จักมันอยู่หม่องใดนี่ โอ้ ดอกใหญ่ ย่างผ่านเลยพี่น้องนี่ ย่างกลับมาใหม่จั่งเห็น เขียวดีฮะ เห็ดไคพี่น้อง นี่ พู้น อยู่ใต้ใบไม้ นี่ นี่ดอกหนึ่ง อันแรกครับ เก็บก่อนเลย ดอกที่สองครับ อุ้ย หลุยมือเลยพี่น้อง นี่ ดอกมันบางพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อ้าว เอาบ่ได้ดอกนี้ เป็นตางามที่พี่น้องนั่น โอ้ งามอีหลี เบิ่งติล่ะ ขาออกสีเหลืองๆ นี่ กกไม้หักพี่น้อง ฝนตกลมแฮงเลย เก็บมาแล้วสองพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดปลวกพี่น้อง นี่ ถ่ายให้เบิ่งว่าสิให้เบิ่งเห็ดไค ว่าหั่นบ่เห็นดอก คืออยู่ใกล้ ดอกงามพร้อมนะ ปลวกใหญ่งามๆ ว่าหั่นถ่ายดอกนี่ล่ะ มันบ่เห็น ดอกงามๆ อุ้ย ดอกงามๆ เลย เห็ดแดง มีแต่ดอกงามๆ แล้ว เห็ดแดง ถืกกินพี่น้อง เหลือครึ่งเดียว ดอกน้อยแต่ว่าก็แข็งงามดีอยู่ ไข่ นี่พี่น้อง สองดอก เก็บมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่อีกสองดอก ขามันถืกกินหลายละ พี่ มีอีกอยู่เด้ อีกฝั่งทางพุ้นหลายดอกอยู่ เว้ย แยงกล้องขึ้นมาแล้วบ่เห็น <laughs> ครับ พี่น้อง วางไว้ก่อน นี่พี่น้องเบิ่ง พี่ หม่องเดียว นี่ อึ๊บ พี่ โอ้ หลายดอกกันเด้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ตัดขาแล้วล่ะ นี่พี่น้อง จูม ดอกจูม นี่ดอกนี้แฮงจุ่มงาม อีกดอกหนึ่ง สามอัน กำลังขึ้นพี่น้อง ตกใจ เดี๋ยวขอ นี่ไข่พี่น้อง นี่ดอกงามๆ พี่ดอกหนึ่ง หลังแหล่พี่น้อง เด้อ
One, two, three, four, five.
โอ้ ก้นอีหยัง ก้นจังซี่
เลิกกัก
ก้นเห็ดปวก
เอ้า ก็ก้นเห็ดปวกตัวนั้นเห็นบ่ได้สุด
บ่ เฮาสิเบิ่งขามันว่า
ก็นี่เด้ขา
ขามันเป็นจังได๋ โอ้ย บ่แม่นดอก เห็ดปวกยายพี่น้อง
นี่
อ่ะ เห็ดไข่พี่น้อง ว่าหั้นก็จะเห็ดปวกยายนะ แต่ว่าก็ดอกก็งาม มันเห็ดปวกดำหมดแล้วพี่น้อง ดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่ไข่โพน เห็ดขาวดินพี่น้อง มีอีกบ่ ทางหน้ามีอีกอยู่ดอกหนึ่ง มันจักไปอยู่ไสเบิด เฮ็ดถ่านบัดยามมาหาซะแท้ๆ หายาก
อยู่วางจานนั่น วางจานมุมนั่นน่ะ
นี่ไข่ก็ดอกน้อยๆ แน่ๆ ดอกบ่ใหญ่แหม ต่อละเงิด อิหยังซะมาน้อยคักน้อยแน่สู มื้อเช้าไปอยู่ได้แน่อยู่เพิ่น เห็ดปลวกแดงพี่น้อง เห็ดปลวกแดงเฒ่า โอ้ย ยังดึงก็บ่ขึ้นเด้อล่ะ
เอาอยู่
เอาขึ้นนะ
เอาก็เอา ไม่เฒ่าไม่หนุ่ม
นี่ งามอยู่ เอ้า
ยังงามอยู่ตัวนี้
เอาไปใส่ก็แม่ โอ้ย เหี่ยล่ะ นี่ เดี๋ยว ดอกนี่งามกว่าหมู่
นี่
นี่พี่น้อง เอา คนโหลดแม่
ฮะ
คนโหลด
คนหาอีกอยู่บัดห้ามนี่ ว้าย สับ
คนเฮ็ดบ่เป็นดอกแนวนี้ อ่ะ พี่น้อง เห็ดปลวกแดง
เห็ดปลวกเฒ่า
ออกย้ายๆ กัน
เห็ดปลวกเฒ่า
พี่น้อง ดอกเดียว พี่น้องเอ้ย ดอกเดียว เห็ดไข่พี่น้อง ดอกงาม พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นทางหน้าพุ้น งามพี่น้อง เบิ่ง งามอีหลีดอกนี้ เบิ่ง ดอกงามๆ ขาวดินพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง ถือกล้องจนเงา นี่ วางไว้กัน นี่ ขาขาด เพิ่น ไปเก็บข้างหน้า เก็บมาแล้วพี่น้อง เบิ่ง ขาวดิน ใหญ่อีหลี เบิ่งขาวดินแบบใหญ่เลย ได้ละ ตอนนี้ตัดเนี่ย เห็ดรังแหล่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ แหล่คักแหล่แน่ นี่ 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 ลูกมัน นี่ ดอกน้อยเบิ่ง ต่างกันปะ โอ้ย แหล่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกยาย งามอยู่ เห็ดปลวกยาย เห็ดปลวกยายพี่น้อง ออกแล้วพี่น้อง เคิ่งตา นี่ ของแม่จังได้ เห็ดถ่านนี่ยังหลายอยู่ เออ เห็ดถ่านสี่ห้าดอกก็เต็มตาแล้ว ไป เมือแล้วครับ